ทีนี้เราลองมาดูปฏิกิริยาอันดับที่1นะคะปฏิกิริยาอันดับที่1เนี่ย เราเคยคุยกันเรื่องนี้ไปแล้วว่าถ้าเป็นปฏิกิริยาอันดับที่1หมายถึงว่ากฎอัตรา differential เนี่ยจะได้เท่ากับค่าคงที่คูณกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นยกกำลัง1ถูกไหมคะหรือ อันดับรวมกันแล้วได้1นั่นเองนะคะ ผลปรากฏว่าเวลาเราเขียน กฎอัตรา differential นะคะเราก็จะเขียนได้ลักษณะแบบนี้ ถูกไหมคะ ทีนี้จากตรงนี้นะคะเมื่อเราทำการ integrate นะคะพอเราทำการ integrate เนี่ยเราก็จะได้ว่าถ้าเราเปรียบเทียบนะคะความเข้มข้นของสาร A ที่เวลา0ถึงเวลาใดๆนะคะ และที่เวลา0ถึงเวลาใดๆ นะคะเราก็จะได้ออกมา หน้าตาเป็นแบบนี้ได้สมการหน้าตามาเป็นแบบนี้นะคะ จากสมการ natural log ตรงนี้ นะคะก็คือ ln a ส่วน a 0เท่ากับลบ k 1คูณ t k 1ในที่นี้คือให้แทนที่ว่าเป็น ค่าคงที่ของอัตรา ค่าคงที่โทษทีนะคะค่าคงที่ของปฏิกิริยาอันดับ1นะคะค่าคงที่ของปฏิกิริยาอันดับ1นั่นเอง จากตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราจัดรูปสมการสักนิดหนึ่งนะคะจัดรูปสมการสักนิดหนึ่ง สิ่งที่เราพบ นะคะก็จะได้เป็นว่า ln a เท่ากับ นะคะ ลบ k 1 t บวก ln a 0ถูกไหมคะ เอาอีกแล้วอ่ะพอเราได้หน้าตาแบบนี้เราเปลี่ยนจาก natural log นะคะ เป็น log ฐาน10นะคะถ้าเราเปลี่ยนจาก natural log เป็น log ฐาน10ก็จะได้สมการลักษณะนี้ออกมานะคะ ซึ่งในกรอบนี้เองนะคะคือ กฎอัตราอินทิกรัลของปฏิกิริยาอันดับ1นะคะกฎอัตราอินทิกรัลของปฏิกิริยาอันดับ1จากตรงนี้นะพอเรานำมาทำไงฮะพอดเป็นกราฟ นะคะแล้วก็หาค่า ครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาก็คือ t 1ส่วน2แล้วก็ a 0ส่วน2นะคะสิ่งที่เราได้นะคะกราฟก็จะมีหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ นะไม่ได้เป็นเส้นตรง เนาะ ถ้าเกิดเราพอดระหว่างความเข้มข้นเทียบกับเวลากราฟก็จะโค้งๆลงมาแบบนี้ นะคะและเราสามารถหาค่า t 0 t 1ส่วน2นะคะ2 t 1ส่วน2 3 t 1ส่วน2ออกมาได้นะคะ ทีนี้จากตรงนี้ ถ้าเกิดนะคะ เราทำการหาค่า t 1ส่วน2นะคะโดยการที่เราแก้สมการที่แสดงให้ดู เราก็จะพบว่า t 1ส่วน2เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 0.693 หารด้วยค่าคงที่อัตราอันดับที่1นะคะค่าคงที่อัตราอันดับที่1เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าปฏิกิริยาอันดับ1นะคะ ค่าครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาไม่ขึ้นกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นนะคะไม่ขึ้นกับความเข้มข้นของสารตั้งต้น เอาละค่ะทีนี้เราลองมาหาค่าครึ่งชีวิต นะคะหรือที่1ส่วน2ของปฏิกิริยาอันดับที่1กัน เราพบว่านะคะค่าครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาอันดับที่1นั้นนะคะสามารถหาได้จากค่า 0.693 หารด้วยค่าคงที่อัตราของปฏิกิริยาอันดับที่1ถูกไหมคะ เมื่อเราเปรียบเทียบดูนะคะโดยการพลอตกราฟนะคะแกน y ของเราเนี่ยคือ ล็อกของความเข้มข้นนะคะแกน x คือเวลา นะคะแกน x คือเวลาเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อความเข้มข้นลดลงเป็น ครึ่งหนึ่งเกิดอะไรขึ้นบ้างสมมุติว่า n เป็น1ถ้า n เป็น1ก็คือ a 0ลดลงไปครึ่งหนึ่ง a 0ลดลงไปครึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะก็จะได้เป็น t 1ส่วน2นะคะ แต่ถ้า n เป็น2นะคะ n เป็น2 n เป็น2ก็จะกลายเป็น a 0ยกกำลัง2ยกกำลัง2คือ4ก็จะกลายเป็น a 0ส่วน4ถูกไหมคะ a 0ส่วน4ก็จะตรงกับ 2t 1ส่วน2นะคะ a 0ส่วน4ก็คือ 2t 1ส่วน2ถ้าเกิดว่านะคะ n มีค่าเท่ากับ3นะคะ a 0ส่วนด้วย2ยกกำลัง3ก็คือ8นั่นเองถ้า2ยกกำลัง3ก็คือ a 0ส่วน8นะมาดูเป็นเวลาก็จะกลายเป็น 3t 1ส่วน2นั่นเองนะคะอันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้น กับเวลา ทีนี้นะคะจากตรงนี้นะเราลองมาดูว่าลักษณะของ สมการที่ได้มีลักษณะเป็นเส้นตรงเช่นเดียวกันเมื่อเรา ทำการ ใส่ natural log เข้าไปนะคะและจัดรูปสมการนะคะเราก็จะได้สมการเส้นตรงดังนั้นสิ่งที่เราได้นะคะสมมุติว่าถ้าเราไม่คิดเป็น natural log แต่เราคิดเป็น log ฐาน10นะคะ เราก็จะได้สมการเส้นตรงเช่นเดียวกันนะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะไม่ได้มีความต่างนะจากตรงนี้มาตรงนี้เพราะว่าคุณทำการเปลี่ยนจาก natural log เป็น log ฐาน10นะคุณก็ต้องเอา 2.303 เข้าไปคูณถูกไหมอ่ะ เพราะฉะนั้น เมื่อเราพอตกราฟเทียบนะคะระหว่างนะคะ log ของความเข้มข้น นะคะเป็นแกน y และเวลาเป็นแกน x slope ที่ได้นะคะก็จะเป็นค่าคงที่อัตราอันดับที่ 1 หารด้วย 2.303 นะหารด้วย 2.303 จุดตัดแกน y ก็จะกลายเป็น a0 จุดตัดแกน x ก็จะกลายเป็น t ที่เวลาใดๆนะคะ อย่าลืมนะเพราะฉะนั้น slope จากการพอตกราฟระหว่าง log a log a ก็คือ log ความเข้มข้นเทียบกับ เวลานะก็คือเทียบกับเวลา slope จะได้เป็น ลบ k 1ส่วน 2.303 ค่ะ จากปฏิกิริยาอันดับที่ 1 เราก็ขยับมาที่ ปฏิกิริยาอันดับที่2นะคะปฏิกิริยาอันดับที่ 2 ก็แสดงว่ามีอันดับของปฏิกิริยาเป็น 2 นั่นเองนะคะซึ่งถ้าอันดับเป็น 2 ก็คือ a ยกกำลัง 2 ตรงนี้ถูกไหมค่าอันดับของปฏิกิริยาหาได้จากการทดลองเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจากกฎ differential นะจากกฎ differential ปุ๊บใช่ไหมคะเราจะมาหา กฎอัตรา integrate นะคะกฎอัตรา integrate เราก็คือทำการ integrate ที่ความเข้มข้น 0 ถึงความเข้มข้น a และเวลา 0 ถึงเวลา t นั่นเองนะคะ จากนั้นสิ่งที่เราได้เราก็พบว่า 1 ส่วน a ลบ 1 ส่วน a 0 จะมีค่าเท่ากับค่าคงที่อัตราอันดับที่ 2 คูณกับเวลานั่นเอง นะคะค่าคงที่อัตราอันดับที่ 2 คูณกับเวลานั่นเอง และเมื่อเราทำการจัดรูปของสมการนะเราก็จะได้เป็นกฎอัตรา integrate ของปฏิกิริยาอันดับที่ 2 ออกมาดังใน กรอบสีแดงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะจากตรงนี้นะทำให้เราหา ครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาได้ก็คือ t 1ส่วน2แล้วก็ a 0ส่วน2นั่นเองนะคะ โดยทำการแทนค่าเหมือนเดิมนะก็เอา t มีค่าเท่ากับ t 1ส่วน2และ a มีค่าเท่ากับ a 0ส่วน2จากที่เราแทนค่าไปทำให้เราสามารถทราบได้ว่า ครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาอันดับที่2เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วยค่าคงที่ อัตราอันดับ2คูณกับความเข้มข้นเริ่มต้น นะคะคูณกับความเข้มข้นเริ่มต้น เพราะฉะนั้น เมื่อเราพอตกราฟนะโดยที่เราพอตกราฟเปรียบเทียบระหว่าง1ส่วนความเข้มข้นเทียบกับเวลา นะคะเทียบกับเวลาเราจะเห็นว่า อัตรา นะคะ ค่าคงที่อัตรา นะคะของปฏิกิริยาอันดับ2จะมี slope เป็นบวก นะคะจะมี slope เป็นบวกได้เป็นเส้นตรงเหมือนกันนะคะ จุดตัด แกน y นะคะก็คือ1ส่วน a 0นั่นเองนะคะ ส่วน a 0นั่นเองละ ฟังดูแล้วก็จะอาจจะสับสนเล็กน้อยหน้านี้ก็คือเป็นหน้าสรุปกันเลยนะคะเป็น key เลยเป็น key เลยทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นนะคะทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้น นะเราลองมาดูว่า ปฏิกิริยาอันดับ0ปฏิกิริยาอันดับ1ปฏิกิริยาอันดับ2นะคะความแตกต่างนะคะของ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเป็นอย่างไร นะคะความแตกต่างระหว่างกฎอัตรา integrate เป็นยังไงนะคะกฎอัตรา integrate เป็นยังไงนะคะเส้นกราฟเวลาที่เราพอตนะคะกรณีอันดับ0คุณก็จะพอตระหว่างความเข้มข้นเทียบกับเวลา อันดับ1จะพอตระหว่าง natural log ความเข้มข้นเทียบกับเวลา อันดับ2จะพอตระหว่าง1ส่วนความเข้มข้นเทียบกับเวลา ความชันของเส้นกราฟที่ได้นะคะก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะความชันของเส้นกราฟที่ได้จะมีความแตกต่างกันไป ค่าครึ่งชีวิต นะครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาแต่ละอันดับไม่เท่ากัน นะไม่เท่ากันคุณต้องดูสังเกตนะเราพิสูจน์มาแล้วนะคะเราลองพิสูจน์กันมาแล้วเมื่อกี้นะคะก็จะทำให้เราเห็นว่าโอเคอันนี้จะเป็นหน้าที่ สรุป นะคะมาให้ดูนะคะถึงความแตกต่างระหว่างปฏิกิริยาทั้ง3อันดับ โอเคจากตารางสรุปเมื่อสักครู่นะเราเอามาเขียนเป็นกราฟนะเราจะได้กราฟหน้าตาอย่างที่แสดงให้เห็นนะอันดับของปฏิกิริยาทั้ง3อันนะพอตกราฟได้แตกต่างกันนะคะ สิ่งที่ต่างกันคือแกน y คุณสังเกตนะอันดับ0แกน y เป็น a อันดับ1เป็น log a อันดับ2เป็น1ส่วน a โดยที่แกน x ของทั้ง3ปฏิกิริยาที่อันดับแตกต่างกันนี้เป็นเวลาเหมือนกัน จุดตัดในแกน y แตกต่างกันนะคะอันดับ0จุดตัดที่แกน y เป็น a 0จุดอันดับ1จุดตัดที่แกน y เป็น log a 0นะคะอันดับ2จุดตัดที่แกน y เป็น1ส่วน a 0นะคะ slope ที่ได้ของทั้ง3กราฟแตกต่างกันสิ่งที่ได้มานะคะ slope ที่ได้มา หรือความชันที่ได้มาแตกต่างกันนะคะโอเคอันนี้เป็นจุดสังเกตที่อยากจะให้ผู้เรียนเนี่ย ทำความเข้าใจเล็กน้อยนะคะถ้ายังสับสนอยู่นะเราก็ทำไงคะอ่านเอกสารเพิ่มเติมหรืออยากจะลองฟังเทปดูอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ